เออคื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 อว่า นี่คือต้นหอมจิ๋วตาทานของพี่ที่ได้ให้หนูไว้ พี่พอจะจำหนูได้ไหม ขอร้องล่ะได้สติกลับมาสักทีสิ อ๋ออ๋ออ๋อ
จงหายไปซะ
ไม่นะพี่มิโค
ไม่เป็นไรนะฉันมาช่วยแล้ว
อ๋อ อ๋อ พี่มิคุ
ที่นี่ปล่อยให้พี่จัดการเอง
อืม
ฮึบยะ
เฮ้ยยะ เฮ้ย
ฮึบ ฮึบ
ยะ
ฮึบยะ
ยะ
ฮึบ ได้สติกลับมาสิมิคุ
อ่าฮะ
ไม่นะพี่มิโคพี่มิโก
นี่คือต้นหอมจิ๋วของพี่
อ๋อ
เก็บไว้ให้ดีนะ
แล้วของพี่ล่ะ
อะเออไม่ได้เตรียมมาให้ขอโทษนะ
อ๋อ
เอานี่ไปกินซะ
เฮ้ย ยะ ยะ
อะอะฮะ
แย่แล้ว ฮะ
งั้นก็ เจอนี่หน่อยเป็นไง
โอ้ไม่นะ
ต้าน ต้านไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไรนะน้องพี่
อ๋อ พี่มิโกะทำใจดีๆไว้ อ๋อ พี่มิโกะ เฮ้
ชิ
<laughs> คิดว่าจะต้านพลังของเขาได้เหรอ
อันตราย
ถ้างั้นคงจะช่วยไม่ได้แหละนะ
มีคือ
ทุกอย่างมันจบแล้วล่ะยอมตายซะเถอะ
ฉันจะปกป้องพี่มิกุให้ได้ ย่า อ๋อ อ๋อแย่แล้ว
เปล่าประโยชน์
อ้า
เอ่อ อะไรกัน แก
ไม่เป็นไรนะน้องพี่
ค่ะ
นี่คือต้นหอมจิ๋วของพี่
อ่ะ
เก็บไว้ให้ดีๆนะ
อ่ะพี่มิคุพี่มิคุ อย่าทิ้งหนูไป
นี่คือทั้งหมดที่ฉันมี เฮือกสุดท้าย ถ้าไม่ตายของฉัน
งั้นก็เจอนี่ซะ
ต้นหอม พาจักรวาล
ไม่ไม่จริงนะ ถ้างั้นแล้วก็ มิคุ ฉันขอโทษ มิคุ
ไม่เป็นไร ดีใจที่เธอกลับมา
โอ้ ไม่นะมิมิคุมิมิคุ ไม่ <laughs> ไม่
หลายปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก
ในวันนั้นพี่มิคุ พี่มิกุ ฉันจะไม่มีวันลืมพี่ทั้งสองคนเลย ว้าว ท้องฟ้าสู่วันข้างหน้าที่สดใสรอเราอยู่
จบแล้วจ้ะ